รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี ขบวนการเด็กดี วันนี้เสนอตอน อะต้องช่วยกันนะ
แพรอทจ้าใบบัวมีอะไรจะถามหน่อยจ้า
อะไรเหรอจ้าใบบัว
แพรอทจ้าเมื่อกี้ก่อนเข้าเรียน ฉันเห็นแพรอทเดินผ่านก๊อกน้ำที่ปิดไม่สนิท ฉันไม่แน่ใจว่าเธอเห็นหรือเปล่าจ้า
ฉันเห็นจ้ะ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ได้เป็นคนเปิดใช้นี่จ๊ะ ทำไมฉันต้องไปปิดให้ด้วย คนเปิดใช้สิต้องเป็นคนปิด ใบบัวจ๊ะ นี่ก็ได้เวลาเรียนแล้ว ฉันขอไปนั่งที่โต๊ะก่อนนะจ๊ะ
ตุบตับ นั่นนายจะทำอะไรน่ะ
แหมก็เก็บขยะให้ลงถังไงเล่า
นี่ฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะทำอย่างนี้นายดูเป็นพระเอกขึ้นมายังไงอย่างนั้นเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ฉันว่านายทำถูกต้องแล้วล่ะนะฉันภูมิใจที่มีเพื่อนแบบนายนะตุ๊บตับ
เฮ้ยไม่เห็นแปลกอะไรเลยใครๆเขาก็ทำอย่างฉันก็ทั้งนั้นนั่นแหละนะ
อุ้ยอุ้ยนายพูดแบบนี้พระเอกชัดๆเลย
หรือว่านายยังติดที่นายเป็นหัวหน้ารักษาความสะอาดประจำห้องเรียนนี่เราไม่ได้อยู่โรงเรียนแล้วนะนายไม่ต้องจริงจังแบบนี้ก็ได้
ฉันน่ะแค่ทำตามความรู้สึกนะไม่อยากให้หมู่บ้านที่ฉันอยู่สกปรกเลอะเทอะก็เท่านั้นเองอย่างเมื่อกี้เนี่ยมีคนทิ้งขยะไม่ลงถังต่อหน้าต่อตาฉันจะให้ฉันผ่านไปเฉยๆได้ยังไงเล่า
โอ้โหยพระเอกชัดๆ
เฮ้ยนั่นไฟช็อตที่เสาไฟนี่นะ
จริงด้วยแล้วพวกเราควรทำยังไงดีเนี่ย
จะช่วยดับไฟกันดีไหมแต่มันอยู่สูงจังเลยนะ
แต่พวกเรายังเป็นเด็กอยู่เลยนะช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ว้ายไม่เอาแล้วพวกเราหนีดีกว่า
นี่ พวกนายต้องใจเย็นก่อนสิตั้งสติก่อนเราวิ่งกันไปทางนั้นดีกว่านะ
ไฟกำลังจะไหม้ไฟกำลังจะไหม้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
เกิดเหตุไฟไหม้ภารกิจระดับสีแดงขบวนการเด็กดีออกปฏิบัติการได้
ครับ
ค่ะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
อย่า
นี่ถ้าไม่ได้พวกหนูช่วยดับไฟไว้ก่อน ป่านนี้ไฟคงลามไหม้ตึกไปแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย นี่พวกผมช่วยกันดับไฟไว้เหรอครับ
เด็กๆครับเราไม่ควรมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยที่บางครั้งเราเห็นว่าไม่น่าเป็นอะไรอย่างที่เราเจอเศษแก้วหรือเศษของมีคมตกอยู่ตรงทางเดินเด็กๆจะทำยังไงครับเดินข้ามมันไปใช่ไหมครับแต่ถ้าให้ดีครูแนะนำว่าเด็กๆควรบอกผู้ใหญ่ให้มาช่วยเก็บเศษแก้วดีกว่าเพราะคนที่เดินตามมาหรือเดินมาที่หลังเขาอาจจะมองไม่เห็นเศษแก้วนี้ได้ถ้าเกิดเขาเดินเหยียบไปก็จะได้รับอันตรายได้นะครับฉะนั้นเราไม่ควรเพิกเฉยหรือมองข้ามสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับ
แม่เสียดายจริงๆเลย วันนี้ได้เป็นพระเอก แต่ทำไมให้เรามอมแมมแบบนี้กันล่ะเนี่ย